ນະ โอ้ คักทางเบิ่งนี่พุ้น เป็นผู้อิ่วเก่งออกเก่งได้ อิ่วซ่านั้นออกนั่นเนาะ ตัวนี้วิธีฮาย สาวเกาหลีเป็นผู้ฮายใส่ในฮูนี้ พี่น้อง FC ที่พุ้น ฮูนี่ได้ 3 กิโลนี่นะ เทื่อหนึ่งนี่ 4 หรือ 5 แล้วนี่ 5 แล้วว่ะ คัน 5 ก็ครึ่งแล้ว 5 แล้ว 3 5 15 แล้ว คันคือ 5 พุ้นน่ะ เต็มชามแล้ว FC เอ้ย พุ้นน่ะ แต่ว่าตัวนี้ลงครึ่งหนึ่งแล้วบ่นี่ สบายดี สวัสดีครับผม Savang Channel มาอีกละ มื้อนี้เฮาสิมาถ่ายคลิป หลังจากเฮามาเลิกงานมาฮอดบ้าน พอดีเห็นมาดามเพิ่นกำลังเฮ็ดอันน่ะ ไส้อั่วหรือว่าไส้กรอกเนาะ เพิ่นว่ามีออเดอร์มาอีก ว่าซั่น เฮ็ดมื้อนี้ประมาณเกือบ 30 กิโลพุ้นละ มีคนมาซอยคนหนึ่งมื้อนี้ว่าซั่น พอดีเลิกงานมา มาเห็น เอ้า มาตามเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ มาอีกแล้ว อีกแล้ว ไส้กรอกตามออเดอร์ นี่ ผสมเรียบร้อยแล้ว บ่เห็นซ้ำตอนเพิ่นอันนั้นมาบ่ทัน แล้วก็เลิกการ มีออเดอร์หลายๆ มื้อนี้จนได้สั่งพนักงานมาจากเกาหลีเนาะ มาจากเกาหลี
เบิดแล้วตัวนี้ค่ะ
สาวเกาหลีมาซอยได้มื้อนี้นะเพิ่น หมุนคืนมื้อนี้นะ หมุนคืน เออ หมุนคืนให้มันขึ้น มีสาวเกาหลีมาซอยมื้อนี้นะ เอา ตัวนี้วิธีฮาย มันสาวเกาหลีเป็นผู้ฮายใส่ในฮูนี้ พี่น้อง FC ที่พุ้น ฮูนี่ได้ 3 กิโลนี่นะ เทื่อหนึ่งนะ เออ มือยู่ๆ ลง เออ นั่น บ่เป็นหยังเฮียนั่น สาวเกาหลีเป็นคนเอายัดใส่ในฮู แต่ว่าสาวอันน่ะ สาวญี่ปุ่นนี่กำลังอันน่ะ จับใส่ เออ ได้แล้ว ยู้ให้มันดันก๊อก เออ นี่ สาวเกาหลีหมุนไปทางหน้า แย่ บ่ต้องไปจับมันอันนี้นะ นี่มันจะไปหมุนแฮงหยัง เอาตั้งออกยืนให้ค่อยๆ ก็ได้นะ เฮ็ดไปเฮียนเพิ่นสิพากันไปเปิด โอ้ ใส่จนแตกบัดนี้ <laughs> โอ้ มันเบิดนี่ พุดออกมา มาเบิ่งจ่อๆ พี่น้องนี่ นี่พุ้น เอา
เห็นบ่เป็น
ไปไวก็นั่นนึงก็ได้ เจ้าไปรถ เออ ให้เราดึงเองแล้วดอกอันนี้ 25 กิโลนี่บึดเดียวเลย FC เอ้ย นี่นะพุ้น นี่ดิพุ้น น่ะ โอ้ คักทางเบิ่งนี่พุ้น เป็นผู้อิ่วเก่งออกเก่งได้ อิ่วซ่านั้นออกนั่น ทุกเทื่อมัน เฮาอิ่วเองแล้วเฮาเลยถ่ายจ่อๆ สิบ่ได้ บัดนี้มีคนมาอิ่วให้แล้ว ฮู้ทางถ่ายได้บัดนี้ พอดีเลิกการมาทัน นี่ ให้เบิ่งมุมไกล นี่เป็นสาวญี่ปุ่นอันนี้นะ อันชื่อหยังฮู้เนี่ย อิโยโมโตะที่บ่นี่นะ อิโยโมโตะ ນີ້ສາວເກົາຫຼີຊື່ຍິນຍິນຊອງທີ່ບໍ່ນີ້ນະ ຍິນຍິນຊອງກັບອາຍຸໂມໂຕະເດ້ ສອງສາວພາກັນຊ່ອຍກັນມື້ນີ້ນະ. ຊາມນີ້ປະມານ 25 ກິໂລ ຫຼື 25 ກິໂລ 30 ເນາະ ໝ່ອງນີ້ນະ. ເອົາ ລອງເບິ່ງ ມັນຊິໄດ້ຈັກກິໂລນີ້. ພໍສຸດແລ້ວນີ້ໄດ້ສາມມື້ເບິດ 20 ກິໂລ 20 ກິໂລເບິດ. ເຂົາມີອໍເດີມາໃໝ່ອີກ ອໍເດີມາໃໝ່ບັດນີ້ນະ. ເຮົາຊິໄປເບິ່ງຟາກນັ້ນ. ຕອນນີ້ແມ່ນເພິ່ນເລີ່ມເອົາໄສ້ໃສ່ໃນບັ້ງກະບອກເດ້ ໃສ່ເອົາຈົນເຕັມນີ້ຊະກ່ອນ. FC ໄດ້ເບິ່ງວັນນີ້ນະ. ໂອ້ ອາຊີບຂອງຄົນເມືອງນອກນີ້ພິລຶກຫຼາຍ
ເກັ່ງຫຼາຍ. ຂ້ອຍຍັງບໍ່ສູ້ ຍອມ
ບໍ່ສູ້ເມືອງລາວເດ້ ເມືອງລາວເກັ່ງກວ່ານີ້.
ໂອ້ ບໍ່ພາເກັ່ງເດີ
ເມືອງລາວເມືອງໄທ.
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເລີຍ ເປັນລົມ.
ນີ້ເຫັນບໍ່ ເພິ່ນຍັດໃຫ້ຈົນເຕັມນີ້ແຫຼະ. ມື້ນີ້ອານິໂມໂຕະເຮົາໂຊກ້າມແທ້ບໍ່ ອານິໂມໂຕະນີ້.
ເຮົາເມື່ອຍນະ
ນ້ອງໃຫ້ຂ້ອຍແມ່ພາ.
ຄັນສົມມຸດວ່າເຂົາບົດໃຫ້ແມ່ນ ອັນນີ້ເຂົາບໍ່ບົດໃຫ້ ເຂົາບົດມັນໝຸ່ນ.
ເຈົ້າມາຝາກເອງບໍ່?
ມາບົດເອງ. ເຂົາບົດເອງມັນໝຸ່ນແລ້ວມັນບໍ່ແຊບ. ເຮົາກໍຢາກເຂົ້າກ້ອງຄືກັນ ເພາະວ່າເຮົາຫາກະເລີກວຽກມາ <coughs> ຫາກະເລີກການມານີ້. ໂອ້ຍ ພໍດີມາເຫັນສອງສາວນີ້ກຳລັງເຮັດໄສ້ອົ່ວ. ໂອ້ ຄ່າອິ້ວໂລໜຶ່ງ ຄ່າຊື້ອີກໂລໜຶ່ງພຸ້ນນະ. ບໍ່ທຳມະດາເວີຍ ຜູ້ຖ່າຍນີ້ໄດ້ບໍ່ສັກໂລໜຶ່ງ? ເອົາ ໂອ້ ມາຢູ່ມຸມນີ້ມັນກໍງາມດີ ເຫັນບໍ່ນີ້ນີ້. ດຽວເບິ່ງກ້ອງໄດ້ດູ ອາຍິໂມໂຕະຕະກໍໄດ້ພຸ້ນ ພຸ້ນ. ໂອ້ ໄດ້ເລື່ອງ. ລູກຫຼານກໍ ລູກຫຼານເຕັມບ້ານ ເຕັມຫຼານເຕັມເມືອງແລ້ວບໍ? ເອົາຕົວໃດນໍໄປເຮັດໂປຣໄຟລ໌ ເອົາຕົວນີ້ບໍ? ມາເບິ່ງກັນໄປຍາວໆຈັກໜ່ອຍເຮົານະ ໂຊຊິແລ້ວ 25 ກິໂລນີ້ ເພາະມືກ້ອງກໍຈະເຂົ້ານຳຄືກັນເດ້ເນາະ. ໂອ້ ເໜັງນິດໜ້ອຍໜຶ່ງ ໄມ່ເປັນໄລ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງອັນນ່າ ຍັດໃສ່ເຂົ້າບັ້ງກະບອກ.
ພະຍານກາຍ 30 ກິໂລ.
ມັນຜົນງານຈະອອກເທົ່າໃດກໍເບິ່ງກັນນີ້ແຫຼະ. ຊີ້ນສີ່ກ້ອນກໍເກືອບ 20 ກິໂລແລ້ວເນາະ. ສີ່ກ້ອນນີ້ ນີ້ເລີ່ມສະຕາດແລ້ວເດ້ພຸ້ນ. ເອົາ ເບິ່ງຫຼາຍໆມຸມ. ມຸມນີ້ມັນຝ່າຍອັນອິ້ວ ຈັກໜ້ອຍເຮົາຊິໄປເບິ່ງມຸມທາງວ່າມັນອອກມາ. ມີພະນັກງານໃໝ່ມາຊ່ອຍ ມາຈາກເມືອງເກົາຫຼີ ກຸງໂຊນ. ໂອ້ ອອກມາຄັກຫຼາຍ. ຢູ່ມຸມນີ້ມັນຢາກອັນນັ້ນເທື່ອໜຶ່ງ ສຳລັບເຮັດຖ່າຍມື້ນັ້ນມັນຢາກອັນນັ້ນ.
ເບິດລະ
ເບິດແລ້ວຫັ້ນນະ. ຍັງ ຫາກະໃສ່ຊິເບິດຈັ່ງໃດເນາະ. ເຈົ້າຄືບໍ່ນີ້ຈິ້ມໃຫ້ມັນແຕກຊັ້ນນະ. ຊິເບິດຈັ່ງໃດ. ດຽວເບິ່ງຜູ້ອິ້ວກໍຢ້ານແຕ່ເຄື່ອງເພບັດນີ້. ສະແຕນເລດນັ້ນບໍ່ເພດອກຫັ້ນນະ. ສະຕັອບ ສະຕັອບ.
เฮาต้องใส่ใหม่ มัน
บ่ ให้มันเบิดก่อน บ่เป็นหยัง ให้มันเบิดพุ้นแหละ ใส่มันยังอยู่นี่ เด้ อยู่แล้วก็ไปอยู่กะละมังน้อยๆ นั่น เบิ่งนำไปเบิ่งดูเฮา นี่ เอา มีชื่อว่ามัน โอ้ 30 พุ้นแล้วเขาว่าเนาะ สามบาเลอร์บัดนี้พุ้นน่ะ
แล้วก็กายซ้ำ
เอา
เบิดแล้วเด้
คันมันตึกแล้วเบิด
เบิดแล้ว ตึกแล้ว
ถอย ถอยไปทางนี้ เออ โอ้ บ่จักทางขึ้นทางลงเลย ผู้อิ่วก็ได้บัดนี้ นี่มันอยากตอบ ตอนนี้เพิ่นสิหายบั้งกระบอก เห็นบ่พี่น้อง บั้งกระบอกน้อยๆ นี่เทื่อละ 3 กิโลนะ นะ มันมีตัวใหญ่ 5 กิโลก็มีเด้ มันใหญ่โพด
โอ้ย
อันนี้ได้เทื่อละ 3 โลนี่
อันนี้พอดี
งัดขึ้นอีกมา งัดขึ้นบนเรือหมู งัดขึ้นให้เราอีก เออ นี่ โอ้ ท็อปพอดีนะ เออ แล้ว แล้วก็ลองปิ้งซีมมันนั่นน่ะ
ไปมักหวาน ตัวหวาน
แม่นว่า ตัวหวานก็แนว นี่ บัดนี้หลังจากเพิ่นใส่บั้งกระบอกแล้ว แล้วเพิ่นก็สตาร์ทอิ่วบัดนี้นี่ มันก็สิเริ่มลงมา นี่เห็นบ่ เอิบลงแล้ว เห็นบ่ ไปบัดนี้ จืด นี่เบ้า โอ้ ติดใจอิ่วนะ ซื้อมาอิ่วเล่นก็ดีเด้อหั่น
แม่นอยู่
ซื้อไปไว้บ้านนะ ไผประกาศผู้ใดเฮ็ดไส้อั่ว เอิ้นข่อยเด้อ บ่ ข่อยมักเลย <laughs> อิ่วเล่นมันม่วนดีเด้
เอาเด้อ
มาเซา
เออ มาเซาเด้อ ข้อยสิไปอิ่วให้พร้อมบัดนี้
ครับ นะ ข้อยอิ่วไปสามเทื่อแล้วบ่นี่ สาม สี่แล้ววะ 12 กิโลแล้วนะ ยังลงส่ำนี้หนึ่ง นี่ อิ่วสามเทื่อแล้วได้กะละมัง โอ้ เทื่อที่แรกบ่เต็มเนาะ เออ สามเทื่อ สามเทื่อปลาย ประมาณ 10 กิโล โอ้ ย่านมัน 30 โลพุ้นเลยมื้อนี้นะ เพราะว่า FC ออตโตวาเด้อ เพราะว่าวันที่ 10 เท่าใด 14 15 สิลงไปส่ง พวกออตโตวาเขาก็สั่งเด้ 10 กว่าโลพุ้นเด้ ออตโตวาก็ได้ 14 กิโลบ่ โทรมาเมื่อวานนี้นะ 14 กิโล อยู่นี่ เออ เฮาเหลือไว้จัก 4-5 กิโลในตู้เย็นเฮา โอ้ เทื่อที่เท่าไหร่นี่ สี่หรือห้าแล้วนี่ ห้าแล้ววะ คันห้าก็ครึ่งแล้ว ห้านะ สามห้า 15 แล้ว คันคือห้า พุ้นน่ะ เต็มซ้ำแล้ว FC เอ้ย พุ้นน่ะ แต่ว่าตัวนี้ลงครึ่งหนึ่งแล้วบ่นี่ โอ้ ลงครึ่งแล้วเนาะนี่เนาะ นี่ครึ่งแล้ว โอ้ อิ่วเก่งเลยจนใส่น้ำบ่ทันพุ้น
มันหลายจนความสิหักไปอีก
ยังว่าสิให้เอาอิ่วนี่ไปหากิน ติดป้ายไว้หน้าบ้านนะ มาเด้อ ไปรับสมัครอิ่วว่าสิ กึ่งแล้วแท้ว่าว่ะ
ตีนเหยียบนะ
ผมว่าบ่ไปแล้วเนาะ ไปเอาใส่ฮูน้อยอีกมันก็
บ่ ไปใส่
ตัวทางเทิงก็ไป มันจะฝืด
ขึ้นตั้งแล้วก็ ขึ้นตั้งแล้วก็ตีนเหยียบตัวนี้คมอันนี้
ตัวที่หก เดี๋ยวบั้งที่หก มันบอก 3 6 18 ได้ คันบั้งที่หกนะ งัดขึ้นเอาอีก มันบ่จำอะ เออ ให้มัน
เอาจับนี่มันจะ
3 6 18 แล้วนี่ โอ้ บั้งที่หกแล้วนี่ อัดเป็นบั้งเป็นบั้งเลย แต่บ่ทันได้ปิ้งก็เป็นตาแซ่บปานนี้แล้วเนาะ ว่าบ่ธรรมดาเด้ หอมห่วยๆ เลยนี่
หอมใบขี้หูด
นี่เติบ พวกเว้าเรื่องเฮ็ดไส้อั่วนี่ มื้อล้างบักรูดมันว่าบ่มักใส่ใบขี้หูดเด้
โอ้ บ่มักว่ะ
ลูกมันซื้อไปให้ลูกมัน มันว่าลูกมันบ่มักว่าซั่น มาสร้างใหม่เด้นี่พุ่น
พุ่นน่ะใส่โกด โอ้ บ่แม่นเนาะ
เออ เอาข้อไปก่อน ตัวน้องฟ้าวไปหยังมันติ่ม เออ เอาไปใส่พุ่น เอาดึงไส้ออกมาน้อยๆ บัดนี้นะ ดิ มือกล้องสิอิ่วให้บัดนี้ เอาละบ่ บ่คือหน่วยเดียวที่จะใส่นะ
เออ ได้หน่อย
นี่ นี่ตาย นี่ เอา ปึ๊บ นี่ โอ้ย ดีปานยังบ่ ผักชีหยัง
อันนี้ผักชีอันฝรั่ง เจ้าผักชีกับผักชีน้อยเนาะ
จบ
โอเค
อิ่วเก่งหลายจนใส่เบิด พี่น้องเอ้ย ใส่จนเบิด เอา ยัดใหม่ ตัวบางหนึ่งบ่ทันเบิดซ้ำบ่ ยังบ่ทันเบิดแม่นบ่ บางบางหนึ่ง ก็บ่ฮอด เจ็ดซั่น ค้อนวะ
เออ ค้อน
เจ็ด เจ็ดปลายแล้ว ตัวนี้ตัวที่แปดบ่นี่ โอ้ แปดบั้ง โอ้ ดังตึบ เอา ถ้าใส่นี่ ล้างมาแล้ว ใส่เรามาแล้วนี่ ใส่เบิดบางหนึ่งนี่นะ บัดนี้เอาใส่มาใหม่ มายัดใส่มาดามเกาหลี ซินฮูซุปบ่ มีลืมชื่อแล้วนี่ คิมซองยองใช่ไหม ยายเราล้างไส้ โธ่ สาวญี่ปุ่นล้างไส้ จักโลดิยายไส้นี่ เบิ่ง เอายกมาใกล้ๆ มันป้า ให้เบิ่งดูเนี่ย เอามาคืออย่างพลาสติกเนาะ พูดนะ โอ้ ปั่นเส้นก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง อันนี้ไส้หมูนะ เอามายัดไส้อั่วนี่นะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจักเทื่อ พูดนะ โอ้ โธ่ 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 บาง โลหนึ่งวะนี่ จักโล โอ้ โลละ 60 นี่โลหนึ่งวะ นี่อันนี้ โอ้ เบิ่งนะ เบิ่งใกล้ๆ กันหมดเดียว คิดว่าแม่นอีหยังนี่ คืออันน่ะ ยางพลาสติกนี่แหละนะ ไส้หมูเพิ่นกำลังล้าง โอเค เอาล้างบัดนี้ โทษ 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 มันหลายโพดบ่ ล้างไส้ ไส้เบิดพี่น้อง ก็ได้มาล้างไส้เนาะ เฮาก็เลยว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นสองคลิปเนาะ หลังจากล้างไส้แล้ว เฮาจะมาติดตามเบิ่งว่าต่อไปมันสิเป็นจั่งใด ยังบ่ทันแล้วเทื่อเนาะ อย่าลืมติดตาม EP ที่ 2 เด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบอกขอบใจนำ FC ของ Savang Channel ทุกๆ ท่านเนาะ ที่ว่าติดตามเบิ่งชมมาตลอดเนาะ เอ้า สำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี พบกัน EP ที่ 2 เด้อ ต้อนรับพนักงานใหม่เฮ็ดไส้อั่วลาว บ๊ายบาย